เพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงกระต่ายแล้ว แล้วแม่กระต่ายคลอดลูกมาแต่ไม่มีน้ำนมนะคะ ทำไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Family Farm Rabbit กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีความรู้ดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะคะ แม่กระต่ายที่เป็นแม่กระต่ายสาวที่เพิ่งคลอดลูกนะคะ น้ำนมยังไม่มีนะคะ แม่ยังไม่ผลิตน้ำนมออกมานะคะ วันนี้มีคำแนะนำดีๆมาฝากนะคะ ว่าจะทำยังไงดีให้แม่กระต่ายผลิตน้ำนมมาให้ลูกกินนะคะ แล้วก็จะบำรุงด้วยหญ้าอัลฟาฟานะคะ และที่สำคัญนะคะ จะบำรุงด้วยขึ้นช่ายนะคะ ช่วงนี้แม่ก็จะให้ขึ้นช่ายน้องกินนะคะ ได้ขึ้นช่ายมาล้างทำความสะอาดนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็มาให้น้องกัดกินเคี้ยวนะคะ ก็ให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ก็ผ่านไปสักสองวันนะคะ ทางแม่กระต่ายก็จะเริ่มผลิตน้ำนมขึ้นนะคะ มีน้ำนมให้ลูกทานนะคะ แต่ว่าปริมาณก็ยังไม่มากมากนะคะ แล้วก็ยังกระตุ้นให้ลูกเขาดูดนมไปด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงด้วยขึ้นช่ายนะคะ ซึ่งวิธีนี้ได้ผลจริงๆนะคะ แม่ได้ทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้จากที่ลูกกระต่ายไม่มีน้ำนมนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้แม่ก็ต้องป้อนให้อยู่นะคะ ผ่านไปแล้วสองวันนะคะ ตอนนี้แม่เขาสามารถมีน้ำนมให้ลูกกินได้นะคะ แล้วก็เพียงพอสำหรับลูกทั้งสองตัวที่ยังรอดอยู่นะคะ แต่ว่าแม่ก็ยังไม่ได้ให้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าแม่เขายังกระโดดเหยียบลูกอยู่นะคะ ยังไม่ระวังนะคะ ก็คือเวลาให้นมก็จะอุ้ม อาจจะให้แม่เขามาอยู่ที่รังนะคะ แม่เขาก็จะยืนแล้วเขาก็จะรู้ว่า อ่า เป็นเวลาให้นมลูกแล้วนะคะ ช่วงนี้เขาก็จะเฝ้าดูลูกอยู่ห่างๆนะคะ สำหรับใครที่ชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์